ตอนนี้อยากจะให้ดูมุมมองรถมุมมองต่างๆเราสามารถกดตรงนี้ได้แล้วมันจะมีตำแหน่งที่เราสามารถกดดูได้ นี่จะเป็นด้านใต้ท้องรถด้านหน้าส่วนนี้จะเป็นใต้ท้องรถด้านหลังนะครับ หรือแต่จะดูด้านซ้าย ด้านขวา อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วถ้าในกรณีเราจะออกตัวเนี่ย ตัวตำแหน่งที่เป็นเมนูของกล้องจะโชว์ขึ้นมานะครับแล้วลองที่ลองเหยียบเบรกก็ได้ครับ แล้ว ลองเข้ามาเกียร์ N นะครับ นิดนึงเห็นไหมฮะ มันก็จะมีเมนูต่างๆเป็นเพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าเรายังไม่ออกตัวเนี่ยเรายังสามารถเลือกดูมุมมองที่เป็นแบบสามร้อยหกสิบได้อยู่ที่เป็นแบบ top view ด้วยแต่ ในขณะเดียวกันนะ มันก็จะมีตำแหน่งกล้องเพิ่มขึ้นมา ซึ่งอันนี้มันคือตำแหน่งกล้องหน้านะครับ แล้วก็มีตัวมุมมองที่เป็น top view นะครับแต่ถ้าตรงนี้เป็นกล้องหน้าแต่มันจะเป็นภาพแบบที่เป็นมุม top